สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว วันนี้ติ๊กพามากินตำแตง เห็นบ่ ตำแตง ตำแตงจ้า แต่บ่แม่นตำแตงไข่ต้มเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นตำแตงไข่ต้ม ตำแตงกับปีกไก่ทอดค่ะ อาหารหลัก อาหารหลักนะคะ ปีกไก่ทอดนะคะ ปีกไก่ทอด น่าอร่อยไหมคุณ เห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ตำแตงยั่วๆ จ้า มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันเด้อ มื้อนี้บ่พาโชว์กินเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามาบอกว่ากินอีหยังนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ ตำแตง ตำแตงกับปีกไก่ทอดจ้า เห็นไหมคะ ปีกไก่ทอดก็สูตรใส่กระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยนะคะ ตำๆๆ แล้วก็คลุกปรุงซอสอะไรปกติเลยจ้ะ นี่ค่ะ อยากให้เห็นว่าวันนี้ติ๊กจะซดตำแตงให้มันส่วงนะคะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทานอะไร สำหรับวันนี้ขอกินสองอย่างนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย